สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 1033 ไม่เจอกันนานเลยนะ วังระบำสายลมเป็นสถานที่ที่มีอิทธิพลยิ่งใหญ่มากแห่งหนึ่ง มันสามารถเทียบเคียงตระกูลในสมัยอารยธรรมยุคกลางได้เลย หากผู้มีกลุ่มอำนาจอื่นๆต้องการควบคุมวังระบำสายลมเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก เพียงแต่ว่าเมื่อ800 ปีก่อนอิทธิพลของราชวงศ์ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในวังระบำสายลม และฝังรากฐานที่มั่นคงเอาไว้ภายใน ต่อมาปู่12ก็ใช้วิธีการมากมาย จนสามารถกุมอำนาจส่วนใหญ่ของวังระบำสายลมเอาไว้ได้ จนกระทั่งสามารถกุมอำนาจวังระบำสายลมในเมืองเซี่ยงหมิงเอาไว้ได้ทั้งหมด ดังนั้น การที่จางลั่วเฉินอาศัยอยู่ในวังระบำสายลมจึงมีความปลอดภัยเป็นอย่างมาก เมื่อกลับมาถึงวังระบำสายลมจางลั่วเฉินก็เข้าไปยังโลกของม้วนภาพและเริ่มรักษาอาการบาดเจ็บ แม้จะไม่ได้กินยาคู่มู่เข้าไปแต่อาการบาดเจ็บของจางลั่วเฉินก็ดีขึ้นเร็วมาก ผ่านไปไม่นานร่างกายของเขาก็กลับมาสู่สภาพเดิม ขณะเดียวกันระดับการฝึกฝนของเขาก็ยังแข็งแกร่งขึ้นมาอีกด้วย ครั้งนี้จางลั่วเฉินไม่ได้ออกไปจากโลกของม้วนภาพในทันที การต่อสู้กับชิงอี้ฉาน จางลั่วเฉินได้รับอะไรมามากมาย และก็พบว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ ที่ใหญ่ที่สุดก็คือระดับการฝึกฝนของเขา ครึ่งเซียนระดับ 5 และครึ่งเซียนระดับ 9 ในความเป็นจริงแล้วระดับห่างกันราวท้องฟ้ากับพื้นดิน นอกจากคนที่น่าอัศจรรย์อย่างจางลั่วเฉินแล้วถึงแม้จะเป็นรัชทายาททั้ง 9 ก็ไม่อาจจะก้าวข้ามไปได้ แม้แต่ระหว่างครึ่งเซียนระดับ 9 ด้วยกันก็สามารถมีความแตกต่างกันราวท้องฟ้ากับพื้นดินได้เช่นกัน กัวหลู่ที่เป็นครึ่งเซียนระดับ 9 ส่วนต้น ก็ไม่ได้อยู่ระดับเดียวกันกับเหยียนหงเลี่ยและชิงอี้ฉานที่เป็นครึ่งเซียนระดับ 9 ส่วนปลาย หากในสถานการณ์นั้นจางลั่วเฉินไม่ได้ใช้พลังของกาลเวลาและมิติเพื่อต่อสู้กับครึ่งเซียนระดับ 9 ส่วนปลายแล้วก็ เขาก็คงจะตกอยู่ในสภาวะที่เขาเป็นผู้ถูกกระทำอย่างแน่นอน อาการบาดเจ็บภายในอีกไม่เท่าไหร่ก็รักษาหายแล้วตอนนี้น่าจะเริ่มทะลวงเพลงฝ่ามือเจ็ดทวารวิญญาณโลหิตทวารที่ 7เสียที หากว่าสามารถฝึกฝนฝ่ามือเจ็ดทวารวิญญาณโลหิตสำเร็จได้ ข้าก็จะมีท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นอีก ในการต่อสู้ครั้งต่อๆไปจะได้ไม่ต้องเปิดเผยว่าตนเองมีฐานะเป็นผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติออกไป ในตอนนี้จางลั่วเฉินยังคงมีความรู้ในเรื่องของกาลเวลาและมิติต่ำมาก ขณะเดียวกันเขาก็ถูกราชสำนักหมายหัวเอาไว้ หากว่าเขาเปิดเผยฐานะว่าเป็นผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติออกไปก็จะเป็นภัยต่อตัวของเขาเองอย่างไม่ต้องสงสัยเลย หากไม่ใช้พลังของกาลเวลาและมิติได้ก็จะเป็นทางที่ดีที่สุด หากว่าใช้ไปแล้วก็จะต้องลงมือฆ่าคู่ต่อสู้ให้ตายไปอีก ฝ่ามือทั้งสองข้างต่างก็มีเจ็ดทวารข้าสามารถทะลวงได้ถึงทวารที่ 6 แล้วจะเหลือก็เพียงทวารที่ 7 ที่อยู่ใจกลางฝ่ามือเท่านั้น ทวารที่ 7 เป็นทวารที่ใหญ่ที่สุดกลางฝ่ามือเพียงแค่สามารถเปิดมันได้ ฝ่ามือที่ตบออกไปแบบสบายๆง่ายๆก็จะสามารถแสดงพลังโจมตีออกมาได้ถึง30 เท่าแล้ว จางลั่วเฉินยืนอยู่ใต้ต้นเทพพฤกษาฟ้าดิน และเริ่มฝึกฝนฝ่ามือเจ็ดทวารวิญญาณโลหิต โครมโครม ทุกๆฝ่ามือที่จางลั่วเฉินตบออกไป เลือดในร่างกายของเขาก็ราวกับน้ำในแม่น้ำพุ่งไปที่ฝ่ามือด้านหน้าของฝ่ามือปรากฏก้อนเมฆปานโลหิตที่ใหญ่กว่า10 เมตรออกมา จางลั่วเฉินฝึกฝนฝ่ามือชุดนี้อยู่1 เดือนเต็มๆเขามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนฝ่ามือจนลืมจิตวิญญาณของตัวเองไป เขาลุ่มหลงอยู่ในมโนความคิดที่ยอดเยี่ยมนั้น ภายในอาณาเขตวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง10 เมตร โดยมีต้นเทพพฤกษาฟ้าดินเป็นจุดศูนย์กลางถูกปกคลุมไปด้วยปราณโลหิตมากมายสามารถได้ยินเพียงเสียงตบฝ่ามือที่ดังออกมาอย่างไม่ขาดสายเท่านั้น การทะลวงทวารที่7ไม่ได้มีเพียงความยากมากๆเท่านั้น มันยังมีความอันตรายเป็นอย่างมากอีกด้วย การฝึกฝนฝ่ามือหากหลอมรวมกับสภาพจิตใจได้ ก็จะสามารถลดความอันตรายลงจนเหลือน้อยที่สุด เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่ง เลือดทั่วทั้งตัวของจางลั่วเฉินร้อนจัดและเดือดพล่านขึ้นมาอย่างรุนแรง มันไหลไปที่ใจกลางฝ่ามือทั้งสองข้างอย่างรุนแรง ใจกลางฝ่ามือก็คือทวารที่7ทวารเหลากง สู้ ตอนนี้ราวกับว่าฝ่ามือทั้งสองข้างกลายเป็นระฆังทองแดงไปแล้วเมื่อได้รับแรงกระแทกก็เกิดเสียงสั่นสะเทือนดังออกมา ความจริงแล้วทวารเหลากงแข็งแกร่งกว่าระฆังทองแดงเสียอีกหากต้องการเปิดมัน ก็เหมือนกับน้ำที่ต้องการจะไหลผ่านโลหะมันยากเสียยิ่งกว่ายากอีก ปราณเซียนของจางเฉินพุ่งเข้าไปปะทะมากกว่า800ครั้งแต่ก็ยังคงไม่สามารถเปิดทวารเหลากงได้ ในทางกลับกันยังทำให้แขนของจางเฉินมีเส้นเลือดปูดออกมาอีกด้วย เลือดสดๆหนึ่งหยดซึมออกมาจากเส้นเลือดนั้นแล้วไหลลงไปที่ปลายนิ้ว ต้องรู้ว่าจางเฉินฝึกฝนร่างห้าธาตุได้สำเร็จแล้วและยังหลอมรวมวิญญาณมังกรขั้นเซียนและวิญญาณพระสารขั้นเซียนเข้าไปที่แขนทั้งสองข้างแล้ว ถึงยังสามารถรับมือกับแรงกระแทกเช่นนั้นได้ หากว่าจะมีคนอื่นมาทำอะไรแบบนี้ และได้รับแรงกระแทกเพียงครั้งแรกเท่านั้นเกรงว่าแขนทั้งสองข้างก็คงจะแตกหักไปแล้ว เขาตบฝ่ามือออกไปมากกว่า 3,600 ครั้ง ในที่สุดจางเฉินก็หยุดลง การทะลวงทวารที่7ในครั้งแรกล้มเหลว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลือดเนื้อของแขนทั้งสองข้างของจางเฉินเลือนลางไปมากแล้ว หากจะต้องรับแรงกระแทกต่อไปจะต้องเป็นอันตรายอย่างมากแน่นอน จางเฉินรอให้แขนทั้งสองข้างของเขาหายดีและเขาก็เริ่มคิดทบทวนและหาข้อเสีย จากนั้นจางลั่วเฉินก็เริ่มทะลวงทวารที่7เป็นครั้งที่2เขาใช้เวลาไป9วันเต็มๆเขาตบฝ่ามือออกไปมากกว่า 4,200 ครั้ง และก็เป็นอีกครั้งที่ล้มเหลว แต่จางลั่วเฉินก็ยังไม่รู้สึกท้อใจ ตอนนี้เขาสามารถรับรู้ได้ว่าทวารเหล่ากงคลายลงบางส่วนแล้วในที่สุดเขาก็มองเห็นความหวังของความสำเร็จแล้ว เขาทะลวงครั้งที่3ต่อ ในครั้งนี้ จางลั่วเฉินโคจรปราณโลหิตไปที่ทวารเหล่ากงแล้วตบฝ่ามือออกไปมากกว่า 4,900 ครั้งติดกัน ทวารเหล่ากงคลายออกเรื่อยๆและกำลังจะปริแตกออก ตูมตอนนี้เขาตบฝ่ามือออกไปเกือบๆจะ 5,000 ครั้งจางลั่วเฉินก็รู้สึกได้ในทันทีว่าใจกลางฝ่ามือของเขานั้นร้อนเผาขึ้นมา จากนั้นปราณเซียนในร่างกายก็หลอมเข้ากับหลิงซี่ สำเร็จแล้ว จางลั่วเฉินมีสีหน้ายินดีมากเขาแบมือออกที่ใจกลางฝ่ามือก็ปรากฏน้ำวนของปราณโลหิตทั้ง7ขึ้นมาน้ำวนนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าจะดูดเอาทั้งท้องฟ้าและพื้นดินเข้าไปด้านใน ในขณะเดียวกันทวารทั้ง7บนฝ่ามือก็กลายเป็นวงกลมเล็กๆและมีพลังที่แข็งแกร่งไหลเวียนอยู่ระหว่างทวารทั้ง7นั้น หากตบฝ่ามือออกไปก็ไม่รู้ว่าจะสามารถแสดงพลังออกมาได้แข็งแกร่งขนาดไหนกัน ตามที่คัมภีร์ลับได้บันทึกเอาไว้หากสามารถฝึกฝนฝ่ามือเจ็ดทวารวิญญาณโลหิตได้สำเร็จถึงส่วนปลายก็จะสามารถแสดงพลังออกมาได้ถึง64เท่า ขณะนี้จางลั่วเฉินเพิ่งจะเปิดทวารที่7ได้เท่านั้นเขายังไม่ได้ฝึกฝนฝ่ามือเจ็ดทวารวิญญาณโลหิตได้ถึงส่วนปลาย ตามการคาดเดาของเขาหากตบฝ่ามือด้วยพลังทั้งหมดน่าจะสามารถแสดงพลังออกมาได้ถึง40เท่า มันเป็นอานุภาพที่ไม่แตกต่างจากเพลงยุทธขั้นเซียนเลย แน่นอนว่าหากเขาสามารถฝึกฝนฝ่ามือเจ็ดทวารวิญญาณโลหิตได้ถึงพื้นฐานของส่วนปลายแล้วก็ มันก็จะสามารถแสดงพลังออกมาได้ถึง64เท่าแล้วแต่ติดที่ปัญหาของเวลาเท่านั้น ต่อจากนี้ไปต้องหลอมรวมโลหิตเทพเพื่อให้พลังของทวารที่7แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น จางลั่วเฉินเอาโลหิตเทพออกมาหนึ่งหยดแล้ววางเอาไว้ในมือและเริ่มต้นดูดซึมพลังเทพและปราณโลหิตจากภายในโลหิตเทพ จากนั้นเขาก็โคจรปราณเซียนที่แข็งแกร่งพุ่งไปที่ทวารที่7ที่ใจกลางฝ่ามือ เขาหลอมรวมโลหิตเทพทีเดียว4หยดติดต่อกัน จึงสามารถหลอมรวมพลังเทพและทวารที่7ที่ใจกลางฝ่ามือได้ ตอนนี้ ที่มือทั้งสองข้างของจางลั่วเฉินมีจุดแสงแวววาวข้างละ7จุดมันราวกับว่ามือทั้งสองของเขาควงดาว7ดวงเอาไว้ในมือมันให้ความรู้สึกที่ไม่อาจจะคาดเดาได้ โครม จางลั่วเฉินยกมือซ้ายขึ้นทันใดนั้นทวารที่7ที่หลอมรวมพลังเข้าไปแล้วก็สว่างไสวอย่างไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบได้อากาศในรัศมี100 ลี้นั้นสั่นไหวอย่างรุนแรง มือทั้งสองข้างของข้าน่าจะกลายเป็นมือเซียนไปที่เรียบร้อยแล้วแม้จะไม่ได้ใช้ฝ่ามือมังกรข้าวสารและฝ่ามือเจ็ดทวารวิญญาณโลหิต แค่หากตบฝ่ามือออกไปก็น่าจะสามารถแสดงอานุภาพได้เทียบเท่ากับเพลงยุทธขั้นเซียนระดับสูง ร่างกายของคนมีทวารทั้งหมด144ทวาร หากสามารถเปิดได้ทั้งหมดก็จะสามารถมีร่างเนื้อเป็นเซียนได้ สองมือของจางลั่วเฉินมีทวารทั้งหมด14ทวาร เขาสามารถเปิดได้ทั้งหมดแล้ว ตอนนี้เส้นทางที่ทำให้ร่างเนื้อของเขากลายเป็นเซียนก็เดินทางมาได้ก้าวใหญ่แล้ว ต่อจากนี้ก็คือ18ทวารที่แขนทั้งสองข้าง36ทวารที่ขาและเท้าทั้งสองข้าง36ทวารที่หน้าอกและหน้าท้อง และ36ทวารที่หัว เห็นได้ชัดมากว่าทวารที่อยู่บนร่างกายทั้ง4ส่วนสามารถฝึกฝนได้ง่ายมากแต่ที่ยากที่สุดก็คือทวารที่อยู่บนหัว ดังนั้นจางลั่วเฉินจึงตัดสินใจแล้วว่าจะเริ่มฝึกฝนจากแขนสองข้างเท้าสองข้างขาสองข้างแล้วก็ไปฝึกฝนที่หน้าอกและหน้าท้องสุดท้ายค่อยฝึกฝน36ทวารที่อยู่บนหัว หลอมรวมโลหิตเทพไป40หยด ทำให้การฝึกฝนของข้าไปถึงขั้นครึ่งเซียนระดับ5ส่วนปลายแล้ว อาศัยการฝึกฝนและพลังฝ่ามือของข้าในตอนนี้ แม้จะใช้เพียงฝ่ามือชิงอี้ฉานก็ไม่อาจจะอยู่เหนือกว่าได้ และหากข้าใช้พลังของกาลเวลาและมิติเข้าไปเสริมด้วยแล้วก็ หากคิดจะฆ่านางก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไร การฝึกฝนครั้งใหญ่นี้จางลั่วเฉินไม่ได้ปิดบังอะไรและเขาก็เดินออกมาจากโลกของมนต์ภาพ ภายในเมืองเซี่ยงหมิงมีพายุหิมะตกลงมา มันทำให้หอและศาลาสีแดงที่อยู่ในเมืองนี้ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลน เมืองเซี่ยงหมิงในวันนี้ดูคึกคักเป็นพิเศษ ทุกๆประตูบ้านต่างจุดโคมสีสันสวยงาม ทุกๆคนมีรอยยิ้มที่น่าปิติยินดีประดับไว้บนใบหน้า แม้จะเป็นผู้ที่กำลังฝึกฝนก็ไม่เว้น คืนนี้เป็นคืนสิ้นปีเป็นคืนที่จะต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ผู้ฝึกฝนก็เป็นคนปกติ แม้จะต้องออกหาประสบการณ์ข้างนอกแต่ก็ต้องรีบกลับไปที่บ้านเพื่อกินข้าวกับครอบครัวในวันขึ้นปีใหม่ อีกทั้งยังมีการชี้แนะเด็กๆในครอบครัวและส่งมอบอาวุธล้ำค่าและยาต่างๆให้อีกด้วย วันสิ้นปีสำหรับทุกๆคนแล้วเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก และหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้อยู่กันพร้อมหน้ากับครอบครัว จางลั่วเฉินสวมเสื้อคลุมยาวสีเงินเทาเขาเดินไปบนถนนที่เต็มไปด้วยหิมะเพียงลำพัง แล้วหลงเหลือรอยเท้าที่โดดเดี่ยวไว้เบื้องหลัง เมืองที่คุ้นเคยแต่กลับไม่มีคนที่รู้จักเลย ไม่เท่าไปซูบอกจางลั่วเฉินเรียบร้อยว่าเป็นหมิงถังที่ปล่อยข่าวลือนี้ออกไปเป็นเพราะหมิงถังจึงทำให้ฐานะองค์ชายและทายาทแห่งเซี่ยงหมิงของเขากระจายไปทั่วเมือง ต่อจากนี้ไปการเดินทางของจางลั่วเฉินจะต้องเดินไปอย่างยากลำบากขึ้นแน่นอน เมื่อ800ปีก่อนคืนสิ้นปีเมื่อตอนที่เขาอายุ16ปีนั้น เมืองเซี่ยงหมิงนั้นเต็มไปด้วยแสงไฟและมีความคึกครื้นมากความสนุกสนานมากมาย วันนี้ก็ยังคงคึกครื้นและสนุกสนานมากดังเดิมแต่จางลั่วเฉินกลับไม่รู้สึกถึงความอบอุ่นเลย เขารับรู้เพียงความเหงาและความสูญเสียอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ก่อนหน้าที่จะเดินออกมาจากวังระบำสายลมไม่เท่าไปซูและฉินอี้ถงบอกกับเขาโดยเฉพาะเลยว่า ผู้นั้นจัดเตรียมอาหารสำหรับคืนนี้เอาไว้แล้วหวังว่าเขาจะสามารถกลับไปเร็วสักหน่อย เพื่อกินอาหารเหล่านั้นอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน จางลั่วเฉินในตอนนี้ไม่มีอารมณ์จะทำอะไรแบบนั้น เขาเพียงต้องการจะออกมาเดินคนเดียวอย่างเงียบๆเท่านั้น จางลั่วเฉิน เสียงผู้หญิงที่คุ้นเคยเสียงหนึ่งดังมาจากทางด้านหน้า จางลั่วเฉินหยุดเท้าลงและเงยหน้าขึ้นมองตรงไปข้างหน้าเขามีแววตาแปลกใจแล้วกล่าวว่า เจ้า สามารถหาข้าเจอได้ยังไงฮวงเยียนเฉินสวมชุดคลุมยาวสีน้ำเงินราวกับเป็นดอกบัวที่สวยงามผุดขึ้นมาจากกองฝุ่น นางยืนสบตาจางลั่วเฉินอยู่กลางถนนที่ห่างออกไปกว่า10จ้าง ร่างสูงโปร่งของนางผิวขาวราวหิมะพลังน้ำแข็งที่ตัวของนางทำให้นางเหมือนกับเป็นภูเขาน้ำแข็งลูกหนึ่ง ทำให้เกล็ดหิมะที่ร่วงโรยลงมาละลายหายไป ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่เมืองเซี่ยงหมิง ดังนั้นจึงมาหาเจ้าในคืนก่อนวันสิ้นปีโดยเฉพาะ จางลั่วเฉิน ไม่เจอกันนานเลยนะ เสียงของฮงเยียนเฉินดูเหงามาก แต่ก็ยังคงมีรอยยิ้ม ไม่ได้เจอกันนานมากจริงๆ จางลั่วเฉินก็เผยรอยยิ้มออกมา สามารถได้พบกับฮงเยียนเฉินในวันที่พิเศษเช่นนี้ จิตใจของจางลั่วเฉินก็กลับมาอบอุ่นได้อีกครั้ง แม้แต่เรื่องที่ฮงเยียนเฉินสามารถหาพบได้อย่างไร จางลั่วเฉินก็ไม่ได้คิดอะไรมาก อาจจะเป็นเพราะโชคชะตานำพามาก็ได้ คนที่ไม่มีโชคชะตาต่อกันทำยังไงก็ไม่สามารถเดินไปด้วยกันได้ คนที่มีโชคชะตาต่อกัน แม้จะไม่เหมาะสมกันแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วก็สามารถอยู่ด้วยกันไปได้ตลอดชีวิต และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ